สวัสดีครับ อยู่ช่อง Fosch Auto Door นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตึก ซี พี ถนนสีลม ตอนนี้ก็มาติดประตูออโต้ บานนี้ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับ เป็นบานกรอบอลูนี่แหละ ช่างกำลังใส่ตัวล้ออยู่ อันนี้คือบาน บานค่อนข้างจะกว้างนะครับ กระจกอบแปดมิลก็ใส่สองล้อปกติ ที่ช่วงของประตูกว้าง เอ่อ เมตรกว่าต่อบาน คือรางตัวนี้ยาวห้าเมตร ตัดออกประมาณสัก น่าจะสามสิบสี่สิบเซน รางมาตรฐานจะยาวสี่เมตรยี่สิบนะครับ แต่รางตัวนี้จะยาวกว่ามาตรฐาน ยาวกว่านี้ก็มีถึงหกเมตรนะครับที่ช่างข้างในก็กำลังเร่งงานกันอยู่ คิดว่าน่าจะเร่งเปิดแน่เลย ถ้าดูจากที่เขากำลังทำกันนะครับ มีหลายส่วนงานมากเลย มีงานตกแต่งงานกระจกงานดิ้วงานสีงานฝ้างานปูน นี่ก็พี่ช่างปูน นี่ก็ทีกระจก โอ้โห ทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งเสียง อันนี้ก็ทีมยก ยกยกทุกชนิดเลยนะอันเนี้ย อันนี้เราก็กำลังทำประตูออโต้กันอยู่อะรอประตู ตอนนี้ก็มาแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องรอนะครับ เพราะว่างานมันต่อเนื่องกัน ทีนี้ก็เป็นการหนีบปกติ
เออเปิดไฟ
มีเนียมกรอบขาวตัวนี้จะเป็นป้ายด้านนอก เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูใหม่ ตอนนี้อยู่ช่อง Fosch Auto Door นะครับ เราก็มาติดประตูออโต้กันตามปกติ เห็นว่าบานนี้จะจะมีน้ำหนัก เพราะว่ากว้างแล้วก็ตัวชั้นรับของรางเนี่ยเห็นไหมจะมีเสา เสา เสา แต่ตรงกลางตรงนี้มีโอกาสตกท้องช้าง ก็จะพยายามยึดให้แข็งแรงมากที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องลองใช้งานกันดูแต่ตัวรางมีความแข็งแรงอยู่แล้วแหละ แต่ว่า support ก็ต้องแข็งแรงตามไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายตอนที่ทำงานแล้วให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันไว้นะครับ ขอบคุณครับ